พร้อมกินแล้วค่ะ วันนี้จูนจะกินขนมจีนน้ำยาป่านะคะ แบบอีสานค่ะ อีสานบ้านจูนค่ะ เนาะ เป็นน้ำยาปลาทูค่ะปลาทูหางแข็งค่ะ มาจ้ะเรามากินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มาพ้อจูนแล้วจ้า ตอนนี้หกโมงครึ่งค่ะ นี่จูนเฮ็ดขนมจีนน้ำยาไว้ค่ะ แต่วางวางเอ่อ บ่ายสามโมงแล้วค่ะ ก็กินผัด มันมีสำเร็จรูปไปแล้วค่ะ กินฮองท้อง แต่ใจจริงเนี่ย เมนูหลักของจูนค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำยา เมืองค่ะ มิซูน่าค่ะ คนเกาเอ้ยคนญี่ปุ่นจะรู้ค่ะ อืม เป็นผักมิซูน่านี่จูนชอบค่ะ กรอบ กินเป็นสลัดก็ได้ ทำสุกก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แซ่บหืนๆจักหน่อย มาพี่น้องมา มากินนำกันค่ะ มามา The time now um six p m thirty minutes. I'm going to have rice vermicelli noodle with spicy fish curry. Come and join. Come, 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 come. Come join me, come. มาพี่น้อง สิกินแล้ว ใส่ผักใส่หญ้าลงในนี่จักหน่อยแล้วค่ะนี่ ที่จูนว่าน้ำยาอีสานแท้ๆบ้านจูนนะคะเนาะก็คือ บ่ได้ใส่เครื่องแกงไหมค่ะพริกแกงบ่ใส่ค่ะ มันก็เลยสิเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ แซ่บเด้พี่น้องน้ำยาแบบนี้ คันได้กินแล้วนึกถึงทงนาอยู่หวนๆเลยล่ะค่ะ เอาพริกป่นเอามาไว้เพื่ออยากค่ะ มาค่ะทีนี้อันนี้ก็คือกะหล่ำ กะหล่ำม่วงแล้วก็กะหล่ำขาวแล้วก็สลัด ถั่วงอก <laughs> สิลุยแล้ว มา อืม อืม ผักหลาย เอามาให้เมืองค่ะ อยู่ร้านจีน นี่เทื่อที่สองในจูนพ่อค่ะ เพิ่นเอามาขายเทื่อที่สอง น้ำยาแบบบ้านบ้านพี่น้อง มื้ออื่นวันอาทิตย์ เดี๋ยวจะไปตลาด ไปซื้อผักชีลาวค่ะ อืม อืม ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปจูนอยู่เมืองไทย จูนมักซื้อมากินค่ะ อืม มันสิหืนๆจักหน่อย แต่มันกรอบค่ะ อืม โอ้ยอย่ามาพริกเข้าไป อืม ฮ้อน ปลาทูหางแข็ง ถั่วงอกก็เพิ่งซื้อมา ใบสะระแหน่ จุนเคยซื้อมาไว้แพ็คหนึ่งเสียหมดค่ะ จุนทิ้ง อันนี้ซื้อมามื้อนี้ ต่อไปสิบ่ซื้อมาไว้แล้วค่ะ ซื้อมาไว้ยามใดบ่ได้กินปุ๊บเนี่ยโอ๊ย ต้องเอาทิ้งตลอดใบสะระแหน่ บ่ทน พริกแห้ง พริกแห้งทอด อากาศดีดีค่ะ <laughs> เมื่อวานกับมื้อนี้ แดดออก แฟนจูนว่าอย่าเพิ่งดีใจ แฟนจูนว่าอาทิตย์หน้าฝนตก <laughs> กรมอุตุบอกแล้วฝนตก อาทิตย์หน้า เป็นฮีสเตอร์เนาะค่ะ วันฮีสเตอร์ แฟนจูนก็หยุด วันพุธ เด็กน้อยมาอยู่นำค่ะ พวกจูนคิดว่าสิพาเด็กน้อยออกไปเที่ยวข้างนอก อาจจะไปป่าไปเขาใช่ไหมคะ ที่บ่ต้องย่างหลายเพราะคันย่างหลายปุ๊บมา <laughs> ลิงน้อย มาตินาง นางสิจมค่ะมันนั่งเมื่อยย่าง <laughs> ต้องไปแบบว่าต้องย่างหลาย บ่ต้องมีผักมีหญ้าค่ะ นางมัก อืม อยู่ใกล้จูนหลายนางก็มักคือจูน <laughs> ปีที่แล้วจูนสนใจเรื่องผักป่าเนาะค่ะ นางก็สนใจนำจูน จูนอันนี้กินได้ไหม อันนั้นกินได้ไหม คันไปเห็นอยู่ป่า อยู่สวนสาธารณะก็ถาม ผักนี่กินได้บ่ อันนั้นสิกินได้บ่ <laughs> เด็กน้อยเนาะค่ะกำลังเรียนรู้ค่ะ โอ้ยแซ่บพี่น้อง อยู่ให้น้ำยาแซ่บด้วยค่ะ <laughs> น้ำยาอีสานบ้านเฮา คันอยู่บ้านจูนที่กาฬสินธุ์น่ะ จูนต้องเฮ็ดน้ำยาค่ะผู้ใดก็มักกินค่ะอย่าทำข้นมากนะ อืม แล้วก็อย่าเผ็ด <laughs> อันนี้บ่เผ็ดด้วยค่ะอืม จูนตำพริก พริกแดงใส่สิบหน่วยพริกลูกโดดสิบหน่วย แล้วก็มักพริกแห้งทอด สามสี่หน่วยเลยค่ะส่ำนั้นล่ะ กินเผ็ดบ่เผ็ด คันอยากกินเผ็ดเราก็เติมพริกเอาค่ะความคิดจูนนะลูกโดดเอาค่ะ เนาะ บ่มีใบแมงลัก <laughs> แต่บ่เป็นหยังจ้ะ ผักชีลาวสเปน เอ็นเอลโด อืม อืม อยู่สเปนเปลี่ยนฤดูแล้วเด้อจ้ะ เข้าหน้าสปริงแล้วค่ะ ใบไม้ผลิแล้ว เพิ่งเปลี่ยนวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาค่ะ แล้วมื้อใดนี่ก็สิเปลี่ยนชั่วโมงแล้วค่ะ อืมตอนนี้สเปนหกชั่วโมง ต่างจากประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ เดินช้ากว่าประเทศไทยหกชั่วโมง เดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นห้าชั่วโมงแล้วค่ะประเทศนี้กลางวันจะยาวขึ้น อืมยามเช้าก็สิมืดอยู่ มันได้เช้า อืม นั่นแหละจ้ะพอประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดก็สิเข้าหน้าซัมเมอร์ยามมื้อเว็นก็สิโดนกว่าเก่าสามทุ่มอยู่พี่สามทุ่มครึ่งยังแดงใจวายอยู่ค่ะบ่ได้มืดอยู่ จังซั่นล่ะจ้ะเมืองนอก กินกับป่นแซ่บอืมป่นปลาป่นกบป่นเขียดแซ่บหมดติดฟันค่ะ อืม กระชาย พริกแห้ง อืม เมื่อวานจุนย่างไปร้านจีนเนาะค่ะกับแฟนจุนหลังจาก พากันกินข้าวเที่ยง ไปช้อปปิ้งนิดหน่อยแล้วก็ย่างไปซื้อของอยู่ร้านจีน หอมแบงมีอยู่สามสี่ สามสี่กอหน่อยๆค่ะ เจ้าของร้านจีนเพิ่นให้ฟรี เพิ่นบ่คิดเงิน สั่งบ่ขึ้นไหมค่ะหมายความว่า <laughs> มันน้อยโพดเพิ่นก็เลยให้ เหลืออยู่นิดเดียว ไปซื้อกับเพิ่นหลายแล้วอืม เพราะร้านจีน ที่อยู่ใกล้เรือน เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยเอาผักทางเอเชียมาลงค่ะเพิ่นเอาแต่ผลไม้เดี๋ยวนี้อืมจูนก็เลยต้องย่างไปอีกร้านหนึ่ง คือจูนเคยเว้าว่าไกลจักหน่อยแต่บ่เป็นหยังย่างได้อยู่ค่ะ แต่เพิ่นมีผัก มีผัก มีฮอดกบมีฮอดเอ็นอืม จุนตุนค่ะ ตุนเอ็นหมูใส่ลิ้น ลิ้นหมู ตุนไว้ มื้ออื่นบ่กินค่ะเพราะมื้ออื่นอยากกินส้มตำ ได้บักหุ่งมาแล้วเมื่อวาน ที่จูนซื้อปลาทูมาจากเยอรมันนะคะมาฮอดเมื่อวาน กับไส้อั่ว เมื่อคืนจูนเฮ็ดให้แฟนกินพากันกินหมดหนึ่งซองแล้วค่ะไส้อั่ว <laughs> แซ่บแฮง เลยสั่งกับเพิ่นใหม่ มื้ออื่นบัดถ้าแดดมันดีๆนี่จูนสิไปเฮ็ด ปิกนิกค่ะเฮ็ดคลิปข้างนอก แถวๆบ้านนี่ล่ะค่ะสวนสาธารณะ เพราะอากาศมันดี คนอื่นมันก็ไปนั่งปิกนิกจ้ะค่ะคนสเปนอืม เอาขวดไวน์ไปกินพุ่นเด้อืม จูนกับแฟนจูนคันอากาศแบบนี้สิแดดออกสิพากันมักกินเบียร์ค่ะอืม ไวน์แดงจูนนี่ต้องดินเนอร์ค่ะ <laughs> คันยามมื้อเว้นขอกินเบียร์สดๆเย็นๆ <laughs> ชุ่มคอ เหลืออีกหนึ่งถุงค่ะอืมจูนสิตักใส่ถุงไว้ได้หนึ่งถุงพอจูนเฮ็ดหม้อน้อยๆ เวลาไปแล้วจ้ะจูนได้ลา แซ่บ เดี๋ยวจูนสิกินต่อจ้ะ <laughs> โอเคเนาะค่ะคลิปนี้จูนขอลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายค่ะ